เห็นว่าหลายๆสินทรัพย์เขาไปหมดแล้วนะครับตลาดหุ้นหลายๆตลาดเนี่ยตีกลับขึ้นมาหลายตลาดก็โอ้โหแทบจะ new high ไปแล้วนะครับทองคำไม่ต้องพูดถึง all time high ไปแล้ว แล้ว Bitcoin ล่ะนะฮะพวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆน่าจะ all time high ไหม คุณท็อปว่ายังไงฮะ
โอ้ ก็คึกคักมากเหมือนกันครับ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้โลกทุกอย่างที่เป็นสินทรัพย์นี่คึกคักหมดเลยนะครับหุ้นขึ้นทองขึ้นบิตคอยก็ขึ้นครับ ยิ่งประมาณตั้งแต่แค่เอาแค่ไม่ต้องไปไกลนะครับ แค่กลางเดือนนี้ครับ มาถึงปัจจุบันปลายเดือนเนี่ยครับแค่15วันเนี่ย ราคาก็ขึ้นมา 17% แล้วครับ แค่ไอ้บิตคอยอย่างเดียว นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตลาด หุ้น Dow Jones Industrial Average เนี่ยมันลงไปประมาณ 2% นะครับ ซึ่งมันสวนทางกับโควิดนะครับ ไม่เคย break ไอ้ 1,100 ได้เลยเกือบปี อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกที่มัน เกิน 11,000 ดอลลาร์นะครับ หรือ 300,000 กว่าบาท
คุณโนวาแกรตส์เขาก็มองว่าไอ้ตัว liquidity นะครับสภาพคล่องที่มันล้นโลกนะตอนนี้เนี่ยมันต้องหาที่ไปอ่ะ นะครับซึ่งมันไล่ราคาไปหมดละคริปโตนี้ด้วยนะครับก็ไล่ราคาแล้วเขามองว่ามีโอกาสได้ลุ้นเลย all time high บางเจ้านะคุณท็อปแต่อันนี้ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมว่ามันจะไปถึงนะแต่เขาเริ่มออกมาฟันธงแล้วนะครับว่าเฮ้ยปีนี้ปี2563เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเห็นตัว Bitcoin เนี่ยไปถึง 50,000 เหรียญ โหนี่5เท่าเลยนะ5เด้งเลยนะแต่ว่าจริงๆพอเข้าไปดูลึกๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้ให้เหตุผลว่าเพราะอะไรคุณท็อปคิดว่าเขาเวอร์ไปหรือเปล่า5เท่าจากตรงจุดนี้นะเวอร์เกินไปไหม
คือมันมีหลายปัจจัยครับอย่างเรื่องแรกเนี่ยผมเห็นด้วยตอนนี้เรื่องของ liquidity เนี่ย รัฐบาลอเมริกาเพราะโควิดเนี่ยครับเขาพิมพ์เงินออกมาแบบมหาศาลมากๆจริงๆ ลองคิดดูตอนปี 2008 เนี่ยตอนนั้นเขาใช้เวลาประมาณ 2 ปีทำ Q1 QE 1 นะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย QE 1 ภายใน 1 วันเนี่ยครับมันแบบมันมูลค่ามันออกมามหาศาลเลยเป็น trillion ดอลลาร์ ที่ออกมาเพื่อที่จะพยายามอุ้ม SME เพราะว่าตอนปี 2008 เขาอุ้มแค่แบงก์ไงครับไม่ต้อง inject เงินมาเยอะ นะครับตอนนี้เขาต้องอุ้มทาง SME ที่เพราะว่าประกาศ shutdown ปุ๊บไม่สามารถทำธุรกิจได้ต้องต่อลมหายใจ โดนัลด์ทรัมป์ก็มีเขียนเช็คให้กับโอ้โหส่งเช็คให้กับทุกบ้านในอเมริกา ปรากฏว่าไบรอันอาร์มสตรองซึ่งเป็น CEO ของ Coinbase Coinbase นี่คล้ายๆบริษัท Bitkub ครับแต่อยู่ที่อเมริกาเป็นเบอร์หนึ่งของอเมริกา เขาออกมาประกาศเลยว่าเขาเห็นเทรนด์ชัดเจนแล้วว่าไอ้เงินที่ รัฐบาลให้เหมือนกับบ้านเรา 5,000 บาทเนี่ยแต่ของเขาเป็นการเขียนเช็คให้กับทุกบ้านเนี่ยไหลเข้ามาซื้อ
อืม
bitcoin กันหมดเลย ที่เขาบอกว่าจะขึ้นถึง 50,000 ดอลลาร์เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin halving halving ครั้งที่3เนี่ยมันประมาณ 2 เดือนที่แล้วประมาณเดือนกลางเดือนเมษ10 หรือ 12 เมษเนี่ยครับเดือน 5 ปีนี้เนี่ยมันเกิด halving อีกแล้วนะครับ 2020 เพราะมันทุก 4 ปีครับจาก 12.5 Bitcoin หรือ 6.25 Bitcoin นะครับแต่นี่มันก็ผ่านได้แค่ 2 เดือนเองนะครับถ้าสถิติมันถูกต้องตาม2 wave เนี่ยประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีมันทุกครั้งสังเกตว่า 11 ดอลลาร์ขึ้นไปถึง 1,150 ใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาต่ำสุดก็650ยังไงก็สูงกว่า11ดอลลาร์ ใช่ไหมครับ พอเกิด halving ครั้งที่2 650วิ่งไปถึง 20,000 เสร็จปุ๊บมันก็เกิด correction ลงมาเพราะมันขึ้นเร็ว ใช่ไหมครับลงมาสุดท้ายต่ำสุดก็ 3,000 ดอลลาร์ 3,000 ดอลลาร์ก็ยังสูงกว่า650ดอลลาร์ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ 11,000 นะครับหลังจากเกิด halving ครั้งที่3แต่เราก็ยังไม่เห็น spike ถ้ามันตามเทรนด์จริงๆอย่างที่คนนั้นบอกว่ามันจะขึ้นไปถึง 50,000 ดอลลาร์เนี่ยมันคือ wave ที่3ที่มันเกิดทุก 4ปี
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็บอกไม่ได้ครับแต่ถ้าจะอธิบายได้ด้วยทฤษฎีเนี่ยก็เพราะว่าจำนวน supply ของ Bitcoin มันหาร2นะครับมันออกมาน้อยลงทุก4ปีแต่ถ้า demand มันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเงินออกมาล้นโลก
อืม
liquidity ออกมาเยอะเกินไปคนสามารถใช้ Bitcoin ในการโอนเงินข้ามประเทศเป็นมากขึ้น demand มัน curve มันไปทางขวาแต่ supply curve มันตรงมัน vertical เนี่ยมันต้องมี capital gain นะครับแล้วยิ่ง supply curve มันออกมาช้าลงเรื่อยๆทุก4ปี แต่ demand มันโตขึ้นสวนทางเนี่ยอันนี้มันต้องมี capital gain นะครับที่ทางทฤษฎีทางด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วต้นทุนของการขุด Bitcoin เนี่ยมันก็คือการเอาเงินเนี่ยมาซื้อเครื่องขุด Bitcoin บวกกับค่าไฟฟ้าถูกไหมครับแล้วทุกๆ10นาทีเนี่ยมันคือการแก้ไขสมการทางด้าน cryptographic hash function ทางคณิตศาสตร์ซึ่งผมมาเช็ควันนี้เนี่ยปรากฏว่า difficulty level เนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลง
อืม
นะครับ
อ๋อ
แปลว่าต้นทุนการขุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำลงขนาดนั้นนะครับมี2 assumption คือเครื่องขุดราคาถูกลงอย่างมหาศาลคอมพิวเตอร์ชิปลดลงอย่างมหาศาลนะครับและเรื่องของราคา ซึ่งตั้งแต่ปี 2009 มาปี 2014เนี่ยแค่ 5 ปีก็ลดลงมาถึง 250 เท่านะครับคอมพิวเตอร์ชิปจาก 20,000 ดอลลาร์เหลือ 79 ดอลลาร์ นะครับเครื่องขุดบิตคอยน์ราคาก็อาจจะถูกลงหรือมันก็มีความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยีขยับเขยื้อนแล้วให้เครื่องขุดบิตคอยน์ราคายิ่งถูกลง นะครับหรือไฟฟ้าถูกลงหรือ อีกอย่างหนึ่งความเป็นไปได้ก็คือถ้าต้นทุนมันไม่ถูกลงเลยเนี่ยแปลว่าราคาบิตคอยน์มันขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วเพราะว่าจำนวนมันหาร2นะครับ จากแทนที่จะได้ 12.5 บิตคอยน์เหลือแค่ 6.25 บิตคอยน์ แปลว่าราคาของบิตคอยน์มันต้อง double แล้วไม่งั้นคนขุดจะขาดทุนได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการเดาแบบทฤษฎี
อืม